นะบุ๋มหนูไปเรียนก่อนนะ
พี่พรครับ พี่พรครับ
พรไปเรียนแล้วจ้า
เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นพี่พรเลย
อ้าวเรียนเสร็จแล้วเหรอ
จ้า
พี่พรครับ พี่พรครับ
นะบุ๋มถ้ามีคนมาถามหาหนูบอกว่าหนูไม่อยู่นะ
สวัสดีครับคุณนะ พี่พรอยู่ไหมครับ
เออ ไม่อยู่ พรไม่อยู่
อ๋อ ครับ
มิทีน เป็นไรอ่ะ
ไม่เจอพี่พรหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่า เขาโกรธอะไรเราหรือเปล่า
รีบไปบอกชอบเขาก่อนที่มันจะสายเกินไป อย่าหาว่าเราไม่เตือนนะ
ไม่เป็นไรนะพร
นิววันนี้พี่พรรับปริญญา เราจะไปบอกรักพี่พร พี่พรครับ พี่พรครับ
พรกลับกรุงเทพไปแล้ว
ฮะ กลับกรุงเทพ
ใช่ พรเรียนจบแล้วก็เลยย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพ เพิ่งขึ้นรถเมื่อวานนี้เอง
พี่พร พี่พร
สิบปีผ่านไปทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยนะ ป่านนี้มิทีนคงแต่งงานไปแล้ว
อาเธอร์มาหาพ่อเร็วอาเธอร์ อย่าวิ่งออกถนนนะรถจะชนนะ
ว้ายตายแล้วอาเธอร์แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าออกมาเล่นแบบนี้ไปไปไป
มิทีนแต่งงานกับนิวแล้วจริงๆด้วย นะบุ๋ม
อ้าวพร เป็นยังไงสบายดีไหม ไม่เจอกันตั้งนานน่ะ
สบายดีค่ะนะ หึลูกมิทีนนี่ชื่ออะไรครับ
อ้าวอาเธอร์วิ่งออกมาอีกแล้ว เดี๋ยวแม่ก็มาตามหรอก
นะบุ๋มมิทีนมีลูกกี่คนแล้วเหรอแต่คนนี้ไม่เห็นหน้าเหมือนมิทีนเลย
จะเหมือนได้ยังไง คนนี้ไม่ใช่ลูกมิทีน
ฮะ มิทีนยังไม่มีลูกเหรอ
มิทีนจะมีลูกได้ยังไง มิทีนยังไม่แต่งงานเลย คนนี้ลูกนิวชอบมาเล่นกับมิทีนเป็นประจำ
มิทีนนี่ก็ผ่านมาสิบปีแล้วนะเธอไม่คิดจะมีแฟนบ้างเลยเหรอ
เรารอใครบางคนอยู่นะ โอ้เจ็บตรงไหนไหมครับ
อ๋อ
พี่พร
มิทีน
หายไปไหนมาตั้งนาน
พี่ไปทำงานมาแล้วเธอล่ะเป็นยังไงบ้าง แต่งงานหรือยัง
ผมก็รอพี่พรอยู่ไงครับ